สวัสดีครับร้านกรรังสิตนะครับอ่ามามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นดาวนะครับของ Converse นะ อ่าตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นสีดำแดงนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวยางนะ หัวจะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้จะไม่บีบหน้าเท้านะครับ จะไม่บีบมากนะครับ อ่าใส่สบายนิ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู นะครับ มีสีเดียวนะครับ ถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นรุ่นอื่นนะ ตัวนี้ ดำแดงนะครับ มีนวมด้วยนะครับ พวกหนังเดี๋ยวนี้จะเป็นนวมนะ นวมจะนิ่มผ้านะครับ soft ด้านในนะครับ ถอดได้นะครับ soft จะเป็น soft โฟมนะครับ สูงเลยนะครับ หนา ตัวนี้นิ่มเบาสบายนะครับ ใส่ยืนนานๆได้เลยนะครับ อ่าก็สนใจทักมานะครับ ตัวนี้ ดาวนะครับ Converse เยอะนะ ตารางไซส์ ดาวกับแจ็คใช้ตารางไซส์เดียวกันนะครับ อ่า ราคานี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่เบอร์หก หก ยี่สิบสี่เซนเท่ากับเบอร์ห้า All Star นะครับ อ่า ยี่สิบสี่เซนถึงยี่สิบเก้าเซนนะครับ ใหญ่สุด สี่สิบห้า ทุกรุ่นนะครับ สี่สิบหก มีแค่บางรุ่นนะ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ